อี พี นี้คือพี่ดุน้องแรงมาก น้องสลางที่โดนพี่ดุก็คือหงอยไปตามระเบียบเลย โอ๊ยฉันจะสงสารใครก่อนดีเนี่ย สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับสวรรค์ประทานพร episode ที่สิบนะคะ หลังจากหายหน้าหายตากันไปนานมาก เพราะว่าอีฉันติดสอบโทอีกค่ะ อายุปูนนี้เราเจจะไปติดสอบอะไรอีกเนาะ โอ๊ยแต่เรื่องนั้นก็ช่างมันเถอะค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมฟัง spoil กันแล้ว เราก็ไปรับชมสวรรค์ประทานพร episode ที่สิบกันเลย เปิดมาที่การเตรียมงานเลี้ยงทองคำนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบ สิบเจ็ด ปีของเชียนชิว ซึ่งอ๋องอันเลอร์ก็เป็นคนเตรียมงานทั้งหมดเลย แต่แน่นอนว่าเฮียแกมีแผนร้ายแน่ๆก็ดูหน้าทหารดีโคตรชั่วเลย ตอนนั้นเองพวกราชวงศ์เซียนเลอร์ก็เดินเข้ามานะคะ ช็อต feel นี้คือละครไทยสุดๆ จู่ๆพวกนั้นก็พูดออกมาเหยียดอันเลอร์ว่ายังอยู่อีกหรอไอโจรเซียนเลอร์อ้อย ไม่สำเนียกฐานะบ้างเลย รู้หรือเปล่าว่าอยู่ที่เนี่ยเพราะความเมตตาของฝ่าบาทล้วนๆนะเออนั่นปากหรอคะ ตอนนั้นเองของเฮาก็เดินเข้ามานะคะ แล้วก็ถามว่าพูดอะไรหรอ พูดให้ข้าฟังบ้างสิพวกนั้นก็เลยรีบหนีไปทีเดียวเชียว ดูเหมือนฮองเฮากับฮ่องเต้จะเอ็นดูอันเลอร์เป็นพิเศษเลย แต่อันเลอร์ก็งงว่ารัชทายาทไม่มาด้วยหรอ เชียนชิวไปไหนฮองเฮาก็บอกว่าเมื่อเช้าเชียนชิวดูท่าทางแปลกๆฮองเต้เลยเสริมว่าเอาน่าเขาคงมีของอะไรบางอย่างจะให้ฮองเฮานั่นแหละ เป็นเพราะราชครูเลยทำให้เขาเป็นคนกตัญญูรู้คุณก็ปล่อยเขาไปเถอะ แต่ฮ่องเต้ก็เสริมว่ามันก็ไม่ดีหรอกนะที่ปล่อยให้อันเลอร์รอแบบนี้ เพราะงั้นเราเข้าไปในงานกันเถอะ พอหันหลังมาพวกทหารลูกน้องอันเลอร์ก็เตรียมบวกเรียบร้อยนะคะ หน้าตาโรคจิตมากเลย แต่อันเลอร์ก็ห้ามพวกเขาเอาไว้ เพราะว่าต้องรอเชียนชิวก่อน ด้านผู้ติดตามเชียนชิวเราก็จะเห็นว่าเขาถือกล่องอะไรบางอย่าง พลางวิ่งหารัชทายาททั่ววังเลย จนมาหาราชครูฟังซินที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้อง พอเห็นราชครูผู้ติดตามก็เลิ่กลั่กพยายามซ่อนกล่องใหญ่ ก่อนที่เขาจะขอตัวไปตามหารัชทายาทต่อ ตอนนี้ฟางซินก็นึกถึงตอนที่เขาสนทนากับฮ่องเต้ ฮ่องเต้ถามราชครูว่าทำไมไม่ไปงานเลี้ยงทองคำล่ะ ซึ่งมันก็ทำให้พี่เสี่ยของเรานึกถึงพ่อแม่ตัวเองนะคะ ฟาบาทพยายามอธิบายกับราชครูฟางซินว่าข้าพยายามบริหารบ้านเมืองอย่างพอเพียงนะ แต่มันมีเหตุผลจริงๆที่ต้องจัดงานเลี้ยงทองคำ ซึ่งพี่เซียก็รู้ดีนะคะว่าฝ่าบาทต้องการกระตุ้นการทำเครื่องเงินของชาวเซียนเลอร์ ราชครูเล่าให้ฟังว่า วันนี้น่ะรัชทายาทไปที่หอเซียนเลอร์มา เขาดูชอบมากๆเลยแหละ สถานการณ์ก็ดีขึ้น คนหยงอันกับเซียนเลอร์ไม่โกรธแค้นกันเหมือนวันวานแล้ว แต่เพราะฝ่าบาทปฏิบัติต่อทุกคนอย่างจริงใจยังไงล่ะ ฝ่าบาทก็บอกว่าพวกเขาน่ะมีอคติมากมาย ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเลยแหละ ถ้าวันหนึ่งเชียนชิวถูกคนเซียนเลอร์ทำร้ายเขาก็คงทนไม่ไหว แต่เพราะว่าเราเป็นแค่คนธรรมดา แต่เชียนชิวไม่ใช่ เขาต่างออกไป เขาเติบโตขึ้นมากับชาวเซียนเลอร์สำหรับเชียนชิวแล้ว พวกเขาเป็นเหมือนพี่น้องมิตรสหาย และมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นแหละที่จะหยุดความแค้นระหว่างสองแคว้นได้ ตอนนั้นเองเขาก็หันไปเห็นราชครูกำลังยิ้มอยู่ ภายใต้หน้ากากของพี่เซี่ยก็เต็มไปด้วยความสุข พี่เซี่ยเอ่ยว่าถ้าฝ่าบาทคิดเช่นนั้น ก็ถือว่าก้าวจุดที่ยากที่สุดไปแล้วแหละ แต่ฝ่าบาทก็หวังว่าวันเกิดเชียนชิวน่ะ พี่เซี่ยจะมานะ ตอนนั้นเองพี่เซี่ยก็เลยตัดสินใจปิดหนังสือแล้วก็ตรงไปที่งานเลี้ยงนะงานเลี้ยงทองคำนะคะ ก็มีการเล่นดนตรีการละเล่น การไล่ลำ จู่ๆก็มีทหารที่กลายเป็นปีศาจร่างเขียวเลย แล้วก็มุ่งมาทำร้ายคนในงานอย่างโหดเหี้ยม ด้านคนติดตามเชียนชิวก็พยายามวิ่งหาเชียนชิวจนมืดเลย จนกระทั่งเจอเชียนชิวสักที ก่อนที่เขาจะยื่นหีบอันนั้นให้ แล้วมันก็จะทำให้เราเห็นนะคะว่าหีบอันนั้นน่ะ ในกล่องก็มีปิ่นสีทองของเสด็จแม่ที่เชียนชิวตั้งใจจะเอาไปเป็นของขวัญของเสด็จแม่เขา ซึ่งปิ่นอันเนี้ยก็ทำมาจากชาวเซียนเลอร์ที่เขารู้จักนั่นเอง ขณะที่พวกเขากำลังมุ่งตรงไปที่งานเลี้ยงทองคำที่เต็มไปด้วยความชุลมุนวุ่นวายอยู่นั้น ฮองเต้ก็พยายามต้านทานเอาไว้และให้ฮองเฮากับอันเลอร์หนีตามมา แต่จังหวะนั้นอันเลอร์ก็ใช้ดาบเสียบเข้าฮ่องเต้กับฮองเฮา ก่อนที่จะหัวเราะออกมาอย่างสะใจเมื่อทั้งสองทรุดลงกับพื้นนะคะ พอราชครูมาถึงแล้วเห็นรอยเลือด เขาก็รีบเปิดประตูเข้าไป แต่มันสายไปซะแล้ว ภาพตรงหน้าเป็นภาพนองเลือดที่สยดสยองสุดๆเลย เขาเห็นอันเลอร์กำลังหัวเราะอย่างสะใจ แต่พอเห็นราชครูอันเลอร์ก็วิ่งหนี แต่ตอนนั้นฮ่องเต้ยังมีชีวิตอยู่ พี่เซี่ยเลยรีบวิ่งมาดูอาการกะจะไปตามหมอหลวง แต่ฝ่าบาทก็บอกว่าไม่เป็นไร ยังไงข้าก็ตายอยู่แล้ว แต่ด้วยความโกรธที่ถูกพรากคนรักไป ฮ่องเต้ก็ประกาศกร้าวว่า ฝีมือของอันเลอร์ ชาวเซียนเลอร์ต้องชดใช้ ตอนนั้นเองฟางซินก็ตัดสินใจใช้กระบี่เพื่อปลิดชีวิตเขา นั่นเป็นจังหวะเดียวกับที่เชียนชิวเข้ามาพอดี ฝ่าบาทบอกว่าข้าจะฆ่าชาวเซียนเลอร์ให้หมด และนั่นก็เป็นเรื่องเล่าจากปากของชิงกุยนั่นเอง เขาหัวเราะกับการกระทำโง่ๆของเซี่ยเหลียนทำให้เชียนชิวสับสนมากเลย นี่พวกท่านหลอกข้างั้นเหรอ คนหนึ่งฆ่าล้างตระกูลข้า อีกคนหนึ่งช่วยข้าเสด็จพ่อ ชิงกุยก็เสริมอีกว่า คนที่ลักพาตัวเจ้าตอนสิบสองเนี่ยก็เป็นชาวเซียนเลอร์นะ ถ้าไม่ใช่เพราะราชครูป่านนี้เจ้าสีแง่แก่ไปนานแล้วคำพูดนั้นก็ทำให้เชียนชิวคิดได้ว่ามิตรภาพกับเซียนเลอร์กับยงอันงั้นเหรอ จอมปลอมสิ้นดี เซียนเลอร์ไม่สนใจความดีของเราเลยหรือไง เรื่องหยงอันเซียนเลอร์รากเหง้าเดียวกันมันเป็นแค่คำโกหกเท่านั้น พี่เซียวเข้ามาปลอบน้องนะคะว่าไม่จริงหรอก เจ้าลองคิดดีๆสิ เพราะเจ้าชาวหยงอันกับเซียนเลอร์เลยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาแค้นกันน้อยลงเรื่อยๆ เจ้าทำได้แล้วนะ แต่เชียนชิวก็ไม่ฟัง เขาเสียใจมาก เพราะนั่นคือความหวังของพ่อแม่เขา แต่ดูจุดจบที่พวกท่านได้รับสิ ชิงกุยก็เริ่มปากมาว่าถามถึงพ่อแม่อยู่นั่นแหละ ข้ายังไม่เห็นถามถึงพ่อแม่เลย แต่งตั้งอ๋องอันเลอร์เป็นสันติสุขที่จอมปลอมชัดๆ เชียนชิวก็ถามว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือเจ้าสินะ ซึ่งชิงกุยก็ยั่วโมโหว่าใช่ ข้าอาจารย์เจ้ากับอันเลอร์เนี่ยเราทั้งสามคนร่วมมือกันปลิดชีวิตหยงอันเองความโมโหทำให้เชียนชิวเหวี่ยงดาบตัดชิงกุยเป็นสองท่อนชิงกุยฉีหลงก็ได้แต่หัวเราะเขาบอกว่าไม่เจ็บเลยสักนิดถ้าเทียบกับฝ่ามือของพี่เซี่ยแล้วด้วยความโมโหเชียนชิวก็เลยโยนร่างของชิงกุยลงไปในหม้อนะคะเชียนชิวบอกว่าทำไมล่ะเขาฆ่าล้างตระกูลข้าข้าจะลงโทษเขาบ้างไม่ได้หรอตอนนั้นเองร่างของชิงกุยฉีหลงก็สลายหายไปทำให้พี่เซี่ยนึกถึงเขาตอนเด็กที่เป็นแค่เด็กซื่อๆคนหนึ่งไม่น่าโตเลยแต่ว่าเพราะความแค้นเด็กคนนั้นเลยเปลี่ยนไปแต่ซานหลังก็บอกว่าเขายังไม่ตายหรอกนะถ้าอยากแก้แค้นจริงๆก็ต้องหาเถ้ากระดูกให้เจอเชียนชิวก็โมโหแล้วบอกว่าข้าจะเอามันมาเซ่นไหว้วิญญาณพ่อแม่ข้า จากนั้นข้าจะมาสะสางกับท่านราชครูก่อนที่เขาจะเดินจากไปนะคะพี่เซียก็พยายามล้างเขาเอาไว้แต่ซานหลางก็บอกว่าเขาเพิ่งรู้ความจริงปล่อยเขาให้อยู่คนเดียวไปเถอะอีพีก็เริ่มโมโหถามว่าความจริงมันสำคัญนักหรือแต่ซานหลางก็บอกว่าเขาควรรู้ความจริงว่าอันไหนท่านทำอันไหนท่านไม่ได้ทำแต่พี่เซียก็ไม่เข้าใจถ้าเขารู้แล้วจะมีประโยชน์อะไรล่ะจะทำให้เขาฆ่าคนน้อยลงหรือว่าทำให้ข้ามีข้ออ้างมากขึ้นพ่อของซานหลางอยากให้ปองดองกันข้าเป็นคนฆ่าเขาอ๋องอันเลอร์เป็นราชวงศ์ของเซียนเลอร์คนสุดท้ายข้าก็เป็นคนฆ่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นก็สมควรโทษข้าไม่ใช่หรือไงยังไงข้าก็ฆ่าไม่ตายอีกแล้วเรื่องทั้งหมดมันเป็นความผิดของข้าข้าเป็นตัวนำภัยแต่ตอนนี้ลามไปถึงชาวเซียนเลอร์ลามไปถึงชีหลงและคนอื่นๆพี่ก็โมโหมากเลยนะคะทำให้อีน้องเนี่ยทำหน้ารู้สึกผิดแบบหงอยไปเลยแฮโดนเมียดุพี่เลยคว้าเสื้อน้องแล้วถามว่าจำเป็นต้องให้เขารู้จริงๆเหรอว่าสิ่งที่ข้าสอนนั้นมันว่างเปล่าไม่สมควรที่จะเอ่ยถึงด้วยซ้ำแต่พอได้สติพี่เซียก็รีบขอโทษนะคะก่อนที่เขาจะร้องไห้ออกมาข้าคงบ้าไปแล้วจริงๆโอ้ยสงสารสงสารน้องพี่เซียสงสารน้องซาหลางเลยคือแบบเรื่องนี้มันตาลปัตรมากเลยน้องเชียนชิวก็น่าสงสารสุดเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อนะคนที่ไม่อ่านนิยายอย่างอีฉันนี่แบบขาดใจแล้วค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการสรุปสวรรค์ประทานพร episode ที่สิบคือที่ฉันหายไปไม่ใช่อะไรเว้ยฉันไปสอบภาษาอังกฤษคือได้งานที่ใหม่ไงเขาอยากได้คะแนนภาษาอังกฤษฉันด้วยฉันจะได้มีเงินไปซื้อนิยายมาอ่านกับเขาบ้างเล่มละสี่ร้อยคือแบบตอนนี้ไม่ไหวจริงๆจ้าสัญญาว่า episode หน้าจะรีบทำรีบลงโดยด่วนเลยสำหรับใครที่กำลังรอคามาโนฮาชิรอนก็กำลังทำอยู่เด้อรอหน่อยนะคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย